มาวาดรูปกันมา เอาละครับก็ว่าสู้ไปเสร็จที่เรียบร้อยครับผมงั้นเรามาดูการรีวิวเล็กน้อยสำหรับ Lecia หรือลิชาของ Limit Grand กันนะครับผมเรามาดูที่โบนัสก่อนเลยแล้วกัน สกิลโบนัสจริงๆงานสุดท้ายที่ support skill คือมีโอกาสได้ Issue Order เพิ่มขึ้นหลังจากจบ turn นะครับผม และที่เหลือที่มีก็จะมี Healing Cap Triple Attack นะครับก็จะมี Debuff Resistance ซึ่งจริงๆของทั่วไปก็ธรรมดามาก ผมเลยอัพแค่ Support Skill Critical Hit หรือแล้วก็ Healing แค่นั้นนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับไปดูตัวละครกัน อันนี้ก็จะเป็นธาตุลมครับเป็นเผ่ามนุษย์เป็น type balance นะครับเป็นตัวละครที่ถนัดดาบนะครับผม สกิลท่าไม้ตายครับ Twilight Blade นะครับผมก็ remove one buff นะครับก็คือศัตรูมี buff เราก็ลบ buff ด้วยการใช้กด ulti ได้โดยไม่ต้องใส่สกิลลบ buff นะครับผม ส่วนท่าที่1ครับสกิลจะมีเอฟเฟกก็คือ Party จะได้ Attack Def Skill Damage Spec นะครับ Skill Hit Rate และ Healing Spec Boost Based on Silver Wing Base ก็คือถ้ามี buff ตอนนี้มากสุดถ้ามากไปเรื่อยๆก็จะเพิ่ม ที่อย่างที่บอกไปคือ Attack Def แล้วก็ Damage Skill นะครับผม แล้วก็ไม่สามารถ remove ได้นะครับผมเวลากดไปแล้ว อันถัดมาคือ First Aid นะครับ อันนี้คือ อะไรเขาเรียกว่า เพิ่มพลังให้เพื่อนร่วมทีมครับแล้วก็ remove debuff 1 อันนะครับแล้วก็จะมี shield effect ต่อเมื่อ target เกือบ knock out ก็คือใกล้ตายแล้วนั่นเองนะครับผม ส่วนอันสุดท้ายครับจะเป็นของดีของเขาที่สุดก็คือ Issue Order นะครับผม เอฟเฟกจะมีหลายอย่างมากเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทีแยกต่างหากนะครับ จะต้องให้เปิดเป็นตารางครับอันนี้จะอธิบายค่อนข้างยากมันจะมี buff อยู่ประมาณเกือบ4แบบได้มั้งครับเพราะงั้นเดี๋ยวค่อยข้ามไปก่อนแล้วค่อยมาดูนะครับผม อัน support skill นะ boost all attack โอเคอันนี้คือเหมือนเด็กกับที่พูดเมื่อกี้นะครับ Slide Sword นะครับคือถ้าเกิดมีใช่ไหมเมื่อ ในปาร์ตี้เราใช้สกิลนะครับเมื่อครบ3ครั้งเราจะยิง wild damage ใส่ศัตรูทุกตัวนะครับผม แล้วก็จะรับนับไปที่1ใหม่ก็คือทุกๆ3สกิลลิชาจะทำการยิงสกิล damage 1ครั้งนะครับผม โอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับงั้นเดี๋ยวไปดูในห้องทดลองกันดีกว่านะครับผม เอาละครับเราก็จะมาท่าทดลองกันก่อนเลยนะครับผมโอเคเราก็จะมาเริ่มที่ท่าแรกนะครับ กดเข้าไป
くわけにはいかないの。
นี่ครับ Silver Wing Brace เห็นไหมครับจะขึ้นมาเป็น1แล้ว เพราะงั้นเราก็ใช้อีก3ครั้งเราก็จะได้ stack เพิ่มขึ้นนะครับก็น่าจะเป็น buff ที่ดีนะ buff ถาวรอยู่ แต่ตัวละครควรเป็นพวกที่ใช้สกิลจะคุ้มกว่า โอเคถัดไป การใช้ Support Skill ของมันนะครับ งั้นควรเรียนยังไงก่อนดี งั้นใช้วิธีท่าที่3ก่อนครับท่าที่3ก่อนจะเราทำแล้วก็แล้วแต่เราต้องกดท่าที่3ก่อนนะครับผม
白翼の守護神よ、
แล้วต่อไปเนี้ย skill ถัดไปมันจะมีสีครับอันนี้สีแดงสีเหลืองครับมันจะเป็น
我らの力を。
ความสามารถของ buff ที่เราจะเพิ่มนะสีเขียวเห็นไหมอันนี้คือสีแดงเช่นเดียวกัน งั้นผมจะใช้สีแดงไปก่อนเลยปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะขึ้น2 buff อันนี้ buff นี้คือดาว skill คือครบเมื่อไหร่เดี๋ยวจะโจมตี skill ให้ ส่วนอันนี้คือ Land Buff Effect ใช่ไหมครับอันนี้คือต้องเก็บให้ครบ5 stack นะครับเพื่อใช้ skill ที่ดีที่สุด เพราะงั้นเราต้องพยายามกด skill ซ้ำ
決めます。
อันนี้คือเวลากดครบปุ๊บก็จะยิง ไอ้ท่า skill attack ของมันนะ Sunlight Sword แต่ตอนนี้ stack เราจะเป็น3นะครับเรายังขาดอยู่อีก2ครับผม ดูซิถ้าใช้คนละสีได้ไหมเอ่ย ไม่ขึ้นนะครับเห็นไหมครับ มันบังคับให้ว่าเราต้องใช้สีที่เป็นสีแดงเหมือนกันเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเล่น buff สีเหลืองเราก็ต้องใช้สีเหลืองอย่างเดียวเท่านั้นนะครับอันนี้จะเป็นเงื่อนไขในการใช้ค่อนข้างน่ารำคาญจุกจิกนิดนึงสำหรับตัวลิชานะครับ แต่เรากด skill ไปเรื่อยลิชาก็จะมี skill ไอ้พวกนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะ
私のこの手で皆さんを守ります。
ต้องขออีกสักทีถึงจะได้นะครับเพราะงั้นเราจะตีไปก่อน
全力でいきましょう。
แต่นี่คือดวงไม่ดีนะไม่ขึ้น buff พิเศษหลังจากจบ turn
覚悟してください。
ไม่ขึ้นเราก็ใช้วิธีนี้ได้นะ
私の決めます。
ให้มันติดสถานะ ท่ายิงเห็นไหมก็ขึ้นเป็นสีเพราะว่าการใช้ Sunlight Sword ของตัวละครลิชามันคือการโจมตี skill โจมตีท่าหนึ่งอะแหละ เพราะงั้นเราขาดอีก buff หนึ่งขอข้ามไปก่อนนั่น ให้เห็นชัดๆ นี่ถือดวงไม่ดีมากไม่ติดสักอันเลยเนี่ย งั้นขอข้ามมาไม้ตายหน่อยแล้วกันเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อ้าวผมลืมเปิด ไม่เป็นไรทำใหม่อีกรอบก็ยังไม่สาย
これが私の覚悟の形。トワイライトソード。
โอ้จังหวะพอดีครับผม
気をつけてください。
อันนี้เห็นไหมครับ เลือดใกล้ตาย อย่างที่บอกครับ skill 2จะมีความสามารถเสริมก็คือ ถ้าเพื่อนใกล้ตายปุ๊บกด heal
私のこの手で
เห็นไหมจะได้ shield ขึ้นมา 1,000 นะครับผม
皆さんを守ります。
ก็จริงๆก็ไม่ค่อยเยอะแต่ก็อย่างน้อยก็ช่วยถ่วงเวลาได้นะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราใช้ท่าที่1อีกทีเราก็จะครบ3เอ้ยจะครบเป็น 5 นะครับ
いかないの。
แล้วก็ buff จะเป็น2นะใช้ท่า1ก็คือพูดง่ายคือถ้าใช้ครบ3ครั้งแล้วก็แค่นี้เราก็ได้ buff ครบแล้ว คราวนี้เมื่อครบ5แล้วนะครับ ก็จะเป็น skill ของลิชานี่คือเป็นเก็บ max stack แล้วนะ ก็กดค่า3ซ้ำอีกทีหนึ่งครับ
白洋に守護しよう。
เป็นการปลดล็อก skill มา
我らの力を。
พลังโจมตีจะได้อย่างนี้ครับเพิ่ม damage cap นะครับปลดปล่อย damage cap skill damage ทำ damage โบนัสธาตุลมเพิ่มขึ้น เมื่อโจมตีปกตินะครับผม แล้วก็มี Wild Attack เพิ่มขึ้นนะครับผม นะครับจะมีเพิ่ม damage ธาตุลมอ่ะ ก็โดยส่วนตัวของลิซ่าจะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมี cooldown อยู่ประมาณ ไปที่3 turn ก็คือต้องกด3 turn แล้วถึงจะมาสะสม buff ใหม่ ซึ่ง buff อันเนี้ยมันก็จะมีเวลาแค่ประมาณ2 turn เท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นการช่วยทำ damage ในช่วงหนึ่งนะครับผม โอเค แต่ buff ของลิชาไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเป็นตารางกันดีกว่าครับ จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับผม เอาละครับ ถัดมาก็จะเป็นหน้าของข้อมูลนี้จาก GBF Wiki นะครับ เป็นวิกิที่เป็นภาษาอังกฤษที่ผมใช้บ่อยๆนะครับผม โอเค งั้นเราจะเลื่อนลงมาที่เป็น skill status เลยนะครับ อันนี้ครับที่เห็นบอกว่า skill ของลิชาท่าเนี่ยถ้าใช้ครบ 3 ครั้งจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพิ่ม Attack Up อยู่ 15% Def Up อีก 30% Skill Damage Up อีก 30% นะครับ Skill Damage เพิ่มอีก 10% Healing Spec อีก 10%แล้วก็ Debuff Success Rate ก็คือเพิ่มโอกาสทำให้ศัตรูติด debuff ง่ายขึ้นอีก 10%นะครับผม ถือว่าเป็น buff ที่เพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะทั้งแถบเลยแล้วไม่สามารถ remove ได้ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นอันนี้ครับที่เป็นออเดอร์ทั้งหมดเห็นไหมครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 นะครับ เห็นไหมจะมีอยู่ 4 สีนะก็คือเป็น Attack Type Buff Order แล้วก็ Debuff แล้วก็ Healing นะครับ Attack ก็คือเพิ่มโบนัส Wild Damage 50% 30% ไอ้30% Damage Cap นะครับปลด Cap อีก 30% ถือว่าเยอะมากนะ แล้วก็บวกอีก 30%โจมตีธาตุลมเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนถ้าเป็น Buff Order นะครับ สูงสุดก็คือ Critical เพิ่มขึ้น 100%นะครับผม แล้วก็ทำ damage มากขึ้นอีก 50%นะครับผม แล้วก็มี buff Defense อีก 50%แล้วก็มีทน ศัตรูยิง debuff ใส่เราไม่ติดแน่นอนนะครับ เพราะ strength มันคือ 100%มีเวลาอยู่ 2 turn นะครับผม ส่วน debuff order นะครับ ก็คือทำให้ศัตรูติด debuff ง่ายขึ้น 20% แล้วก็ attack down 25%แล้วก็ def down 25% double attack triple attack แล้วก็มี delay ใส่ศัตรูทุกตัวนะครับ ถ้าเราเก็บครบ 5 ครั้ง เพราะงั้นทุกครั้งที่เราใช้จริงเราควรเก็บครบ 5 ครั้งนะ เพื่อจะคุ้มที่สุด แต่ของ debuff จะค่อนข้างต่างจากตัวอื่นนะ ตัวอื่นจะเป็น turn เราใช่ไหม อันนี้จะเป็นเวลานะครับ เห็นไหมครับ เวลาจะต่างกัน ส่วนอันสุดท้ายนะครับจะเป็น healing นะครับ การ heal นะครับ สูงสุดคือ 3,000 นะครับ heal ที่ 3,000 แล้วก็ remove one buff แล้วก็จะได้ will นะครับผมก็ถือว่าเป็น will นี่คือเป็นสกิลที่ไว้กัน debuff เช่นเดียวกันเพียงแค่ว่าอันเนี้ยเราเก็บไว้ได้ แต่อันเนี้ยคือใช้ได้แค่เหลือเวลาแค่2 turn เพราะฉะนั้นมันต้องใช้รอตอนเคาน์เตอร์ตอนศัตรูที่ใช้ท่าไม้ตายพอดีเป๊ะ แล้วมันติด debuff นะครับผม ก็นี่จะเป็นสกิลที่เราต้องควรเรียนรู้ให้สำหรับถ้าเราจะเล่นลิชานะครับ เพราะว่า มันสามารถเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้แต่ ทางที่ดีเราควรมีตัวละครที่มีสกิลสีแบบเดียวกันให้เยอะครับ เพราะเพื่อในการเก็บ stack สกิลท่านะครับผม ไม่งั้นถ้าเกิดเรามีแบบหลากสีนะเราก็กว่าจะเก็บสกิลครบก็จะใช้เวลานานก็ทำให้ว่าท่าที่3ลิชาจะใช้ยากสักหน่อยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆของตัวลิชานะครับ เอาละครับ หลังจากนี้เราก็จะมาดูอาวุธที่ได้ลิชามานะครับ คือรีลูเนียนนะครับ จะเป็นมีดนะครับผม เป็นธาตุลม สามารถเป็นสีดาวได้เช่นกันนะครับ พวกอาวุธแกนถามว่าเป็นสีดาวซะส่วนใหญ่นะ ส่วนท่าไม้ตายของรีลูเนียนนะครับ ก็จะทำ damage ธาตุลมระดับสูง Boost to all ally Wild Attack and Strength Effect ก็คือเพิ่มพลังโจมตีธาตุลมและติด Strength Effect คือเลือดเยอะฮาวอะไรเลือดเยอะตีแรงนะครับผม สกิลที่1นะครับ เป็นแบบของ Primal นะครับ ก็คือ เพิ่ม Massive Boost by Ally Attack นะครับ เป็นระดับ 3 นะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ ส่วนอันถัดมาก็คือ Small Boost to Wild Ally Attack and Max HP นะครับ ก็คือข้อดีคือมันได้ทั้ง HP และพลังโจมตี ซึ่งมาบวกเพิ่มกับอันนี้ต่างหากก็ยิ่งทำว่าอาวุธรีเลเนียนเนี่ยนะค่อนข้างเป็นอาวุธที่ดีของธาตุลมเลยแหละครับ เอาละครับก็สำหรับคลิปวาดรูปและรีวิวตัวละครซีรีส์ Limit Grand ลิชานะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม และถ้าเกิดมีข้อมูลข้อไหนผมให้ผิดพลาดอะไรไปก็ฝากคอมเมนต์บอกทิ้งไว้ด้วยนะครับว่า ผมผิดพลาดตรงข้อไหนไปนะครับ ผมจะได้มานั่งแก้ไขกันนะครับ และถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดสนใจในเรื่องคลิป speed paint นะครับ ก็จะมีทุกวันพุธไม่ก็พฤหัสนะครับ ผมอาจจะสลับวันสักหน่อยนะครับผม แต่ถ้าสนใจแบบไลฟ์สดนะครับ ก็สามารถมาดูได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ หลัง2ทุ่มเป็นต้นไปจะเป็นการไลฟ์วาดรูปตัวละคร Granblue Fantasy นะครับผม แต่ถ้าเกิดดูสดไม่ได้อยากดูย้อนหลัง ก็จะมีย้อนหลังได้เหมือนกันนะครับ เพราะผมไม่ได้ลบทิ้งนะครับผม แล้วก็ยังมีไลฟ์วาดรูปวันศุกร์และวันเสาร์นะครับ วันศุกร์จะเป็นฟรีสไตล์ไม่ซีเรียสกับ เขาเรียกอะไรนะไม่ซีเรียสกับตัวละครที่จะเลือกมาวาดเท่าไหร่ แต่วันเสาร์ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การวาด comic ของการ์ตูน Dead by Daylight ที่ผมวาดไว้อยู่นะครับผมก็สนใจก็สามารถตามไปอ่านได้ในเพจนะครับผม และถ้าผู้ชมท่านใดถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับผู้ชมท่านด้าน YouTube ส่วนผู้ชมทางด้าน Facebook อย่าลืมกดถูกใจเพจและติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กันคราวหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย